Hi ก็วันนี้ค่ะ เราก็มีอัลบั้มมาแกะสอง อัลบั้มกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ นี้ก่อนละกันแล้วค่อยไปที่กล่องเนาะ ตาดา นี่ ก็คือ เราได้ทำการสั่งบั้มไปนะคะ เป็นบั้มของน้องเอ็นมิกนะคะ ซึ่งนั่นแหละ แต่เราไม่รู้เราจะแกะดีไหมทุกคน เราซื้อมาเพราะเราจะเอาการ์ดเนาะ ก็คือน้องจิอูใบนี้นะคะตุ้งตุ้งตุ้งแบบนี้นะคะทุกคน คัตเตอร์ฉันไปอยู่ไหนแล้ว เอ้า คัตเตอร์ไฮคัตเตอร์ไฮไปไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> มีพี่เจด้วยทุกคน เห็นไหม เขามีของแถมเป็นเฟรมให้ด้วยทุกคน ไป โอ้ เป็นอะคริลิก มันจะเอาการน้องจองวอนมาใส่ ทีนี้แล้วกัน แบบ เพื่อมันจะแบบ เออเรียกให้เราได้บ้าง เอาเฮ้ย โอ้ อันนี้ก็เป็นอัลบั้มญี่ปุ่นนะคะของ ENHYPE นะคะทุกคน เราไม่รู้ด้วยนะว่าแบบอัลบั้มนี้มีการ์ดเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปการ์ดที่เราอยากได้ไว้ให้บนหน้าจอนะคะ เราอยากได้การ์ดใบนี้นะคะ ก็มาดูกันว่าเราจะได้ไหม <laughs> เอาซูบินมาเรียกด้วย โอ้ อันนี้คือใบ อะไรไม่รู้นะคะ โอ้ อันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะทุกคน <laughs> ให้วันนี้ค่ะแล้วก็มีพัสดุมาแกะสองพัสดุด้วยกันนะก็ เริ่มกันเลยนะคะอันนี้คือแมวเรากัดทุกคน แล้วว่ามันกัดเพราะแบบมันมีขนมอะเห็นปะ เออมันน่าจะได้กินนะ <laughs> คือเรากลับมาเราเห็นว่ามันแบบฉีกไปแล้วคือ เราเอาพัสดุวางไว้ข้างล่างใช่ไหมเราแบบวางไว้บนเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยแล้วแมวมันกระโดดได้เนาะก็ กลับมาคือน้องเป็นอย่างนี้แล้ว หมดยัง แน่เลือกกินโอริโอด้วยแมว ขนมให้เยอะมากเลย นี่เขียนว่าอะไร Thank you for your purchase Have a lovely day นะคะ แกะกันนะคะจีว่าจีรู้ว่ามันคืออะไรเนาะ นี่ น้องฮอนอันนี้น่ารักมาก ในที่สุดเราก็ได้น้องฮอนมาแล้วนะคะ อ่ะใครยังไม่ดู TikTok เรานะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะไปติดตามได้นะคะ อันนี้คือเราดิวคนเกาหลีมาเนาะเผื่อแบบมีคนสงสัยนะคะแล้วก็ราคาไม่ได้น่ารักด้วยมาอันนี้นะคะ มาจากแพ็คอันนี้นะคะไม่รู้ว่าเห็นไหม พี่ฮันลงรูปทุกคนพี่ฮันลงรูปก่อน อ่ามีเส้นผมด้วยจ้ะ ไม่เคยเห็น bubble wrap สีดำเลยอะ อ้าว โอ้จีน่าเจเจขอบคุณที่มารับวันนูไปดูแลต่อนะคะ Thank you so much นะคะ นี่เกลียดมากค่ะเพราะว่าเป็นวันนูใบสุดท้ายเราต้องการแล้ว <laughs> มีติ๊กเกอร์ให้เยอะมาก โอ้ my god นี่คือของแถมพี่จูนที่โน่ อันนี้การ์ดต่างการ์ดอะไรกระดาษต่างๆโอ้ ติ๊กเกอร์ แล้วก็นี่คือลูก ที่จงฮันโฮชิ โอโน ดิเกนะคะ นี่ในที่สุดฉันก็ได้มานะคะ นี่ นี่ค่ะทุกท่าน คุณวนูโฟกัสวนูก่อน คือแบบ บอกว่าเป็นใบที่แพงที่สุดที่ซื้อมาแบบการ์ดบั้มเลยนะ แต่ว่า ก็ bite the bullet ซื้อมานะคะ ทั้งหมดแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเท่านี้เลยค่ะทุกคน
Am I tripping?